ไดโนเสาร์
สวัสดีครับป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
พี่แก่เหรอ ร้านชุด
สวัสดีครับ
ไปแพนเข้าเมื่อบ๊ายบายค่ะพ่อ
ลงไปอุดรอุดร
เจอกันอุดรค่ะ
โอ้เลขาส่วนตัวโอ้ยแพนเค้ก
ส่วนตัวแล้วก็มือเราพ่อ
มีแพนเค้ก อันนี้แม่แม่ม เอายังเอายังมือนี่ ฮะ
เอาน้ำไปใส่เนี่ยค่ะนั่นน้ำบนท่านที่เปิดเลยนะ
เราได้อีกแบบนี้มียังอีก
เปิดแล้วค่ะอันนี้
บอก
เอาอันนี้ของอีฟูเรียกว่า
อันไหน เออเดี๋ยวมาเอาดอก
น้อยอันดำๆไม่ของฟู
ก็ได้ครบ
กระรับแยกกระรับแยกกระรับแยกของหมอก็กัน ของเธอกันเหรอ กระรับแยกกับแม่นไปใส่ล่ะ ว่าหลังกันยัดลงใส่กล่องก้อนก็ได้ฉันมามาเอา เอ้า ผู้ไหลนี่ผู้ไหลนี่มาแล้วบ่นี่ มาสาวสวยลูกสาว
มาแต่ไหนอะพัดลมน่ะ
เอา เอามาแล้ว
ไปก่อน ไม่อยาก
ต้องเรียก บ่อยขนาดนั้น
ลงมันจะสิงโตเด็
ฮะ อันไหนคลิป
ถ่ายรูปค่ะ
ฮะ ยังไงอยู่
พี่วายจะไปส่งที่รถไหมคะ
ประมาณ
พี่เหล็ก พี่วายต้องมาหาหนูบ่อย
ย้ำนี่มันบ่ตื่นในพ่อมันไปนอนอยู่ไหน ฟูค่ะจังสั่นล่ะมันไปนอนอยู่จังสั่นล่ะสลาบอก มันไม่ติมออกมาไป ฟูจ้า
สวัสดีค่ะของหนูตัวอย่าง
ฟูตื่นและวะมามาเก็บเอาอันนั้น
ดีแล้ว
อัน
ปลั๊กไฟ
เอาไฟตกแล้ว เสื้อหนูตัวใหญ่ แล้วก็แม่ฝาก
ใส่ได้อีกสามปี เพื่ออนาคต
ใส่แล้วมันน่ารัก
ใช่บางคนเขาชอบใส่เสื้อตัว
วันนี้จะไปแทงดาบ
โอ้ยไปแทงดาก ไปแทงดากสิไปฉีดยาได้อพี่น้องเด้อ
วันนี้หนูจะไปแทงดาบ
ของรักษา ใส่มาซุ้มเบื้องหน้าดู ไปเห็นอย่างมาบ่ ใส่เบื้อง ดังที่เป็นกระแตกเกิดไหมแบบเดิม เมื่อพ่อแอนค่ะเห็นอย่างมา เป็นอย่างมาค่ะ เออเออตานี้ที่เป็นเหมือนเดิม นั่นนั่น
อ่าโทรมาปลุกพอดีนี่นะ กำลังแกกีตาวะ
สวัสดีช่องพี่จอนค่ะ
ป้าแม่ไม่ได้ออกมานี่กำลัง
ลูกสาวข่อยนอนแล้วลูกสาวก็ถึงเวลานอนของลูกสาวข่อย
กินเด็กและอมตะ
แกกีตาออกลูกแกกีตาออก
พี่น้องเจอพี่บาบานะคะ
โอ้ย โอ้
บรรยากาศยังเศร้ากับจิต ส่วนซานส่วนซานนะจะหน่อยนะคะ
ในหัวใจของอา น้องมีค่าในหัวใจ จำไปบ่ แย่บ่น้อง
จากเจ้า แม่
หลักคำถามจากคุณหวังดี
อะไรครับ ฤดูกาล
ตั้ง แต่ทาง
พี่น้อง ฤดูแดง แม่เป็นเอลาวาแล้วบ่ไหว
ลูก บ่ท่านฮอดรถสิจบไปคลิปหนึงเลยนี่หลวงนี่ โอ้สุดยอดเลย ย่างอีกย่างอีกย่างอีกว่าต้องก็แปดนาที
รถอยู่ใส่นี่ รถอยู่ใส่
หน้าวัด
เดินเอา
เอออืม
กำลังกาย
โอ้ยอด จังบ่บอกโม่ เออปุ้ยคันขี้ข้านถือกับผ่านหน้ารถบัสเฮาก็เอาไว้เอาไว้รถบัสก่อนก็ได้อย่างงี้บ่ล่ะปุ้ย ผ่านหน้ารถบัสก็ไว้รถบัสก่อนก็ได้จังมาเอามืออื่น
วันนี้เราจะมาร่วมยินดีอวยพร
คือพ่อใส่เสื้อนั่นนะ
คุยกันนะคะ
เอา
เอาไปทางนี้จี
ต่อกดว่ามันจำกันบัดนี้ว่ามันหมดแล้วบัดนี้
แมงเมา ตัวส่วนไปแมงเมา
เขาต้องเป็นผู้หลีเขามันบ่
ลบพันในลูกลบลั่งนะลบลั่งนะ ลบคนลั่ง
เจ็บมีรูปดีส่งให้รอน
ขอตู้ได้บ้าง
ที่ลานวัด มีงาน เยอะเหมือนกันนะครับ
พี่กอล์ฟบ๊ายบาย
กาแฟก็ไม่กินที่วัดอีกก็ได้ครับ
ฮะ
โอ้วันนี้กินกาแฟวันนี้ไปเพราะว่า กาแฟมีที่วัดบริการเต็มที่ครับ จิตอาสาทั้งหลาย ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนานะครับ วันละบัทเลอ เพิ่นเฮ็ดแล้วก็มี ถุงพลาสติกเกลื่อนนะครับผู้ว่างาน เพิ่นซื้อข้าวต้มขนมซื้อนี่ซื้อนั่นมากินกันเลย พลาสติกเกลื่อนวัดเลยนะครับ ช่วยกันทำความสะอาด ให้มันเหมือนเดิม
ไอ้หมอรับต้องหยังเกาะ เอาซ่อม
อันนี้หนูจะจะไม่ไหวอ่ะ
หอบความหอบ จอดรถไปไหน
เอาบริเวณกันไกลเนาะ กันไกลตัดลวดตัดได้นะครับ นี่ก็เอามาให้หน่อย เอามีดมีด
มีเงินเสือกินมาทุเรียนที่ยา
ก็มากินไปแล้วบางที
เรารถ
เจอกู
อะไรอะแม่ โอเคขอโทษด้วยเจอแล้ว
ยังบ่อยากบอก
เอออุ้ยน้องเพลง
เอาอันนี้ล่ะ
ฮะ
อันนี้ล่ะ
น้องก๊อฟ
ฮักถือ ฮักถือ
พ่อละไปรถจะของกินแล้วว่าจะไปอยู่ ไม่ถ่ายไม่อะไรเลยเนาะไม่อะไรเลยเนาะ
มานะไปส่งกอบรถไหมเนี่ย
ก๊อฟรถพี่ก๊อฟอยู่ที่ไหน
เราไม่แม่ฮักแท้เราเป็นรักโยม
อันนี้รักแพงนี่รักถูก แต่ว่าฮักแพงขึ้นรถกันนะ
มาจากที่ไทยขีดของแล้ว
โอ้ยทายเจ้าของนะไม่พูดทายเจ้าของ ทายเจ้าของว่า พี่อาจูกับบัตทายนะ
เอาส่งขึ้นรถบัส <laughs> ส่งขึ้นรถบัสก่อนนี่ เอาพี่น้องหอดรถบัสแล้วพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ สวัสดีครับ